ดีสบายดีเพื่อนๆมื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน มาพบกันมื้อนี้เดี๋ยวน้องไอติมจะพามาดูมังคุดแตกอ่อนนะทุกคน ว่าแตกอ่อนนี้จะรักษายังไงเดี๋ยวเราไปตามคนที่เขา จะบอกคือพ่อน้องไอติมหรือพ่อใหญ่หนวดนะเนาะ เนี่ย กำลังแตกใบอ่อนจะมีหลายสาเหตุมีหลายแบบนะคะ ทุกคนไปเราไปตามดูกันเลยทุก นี่ทุกคน แตกอ่อน เยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้เพิ่งจะแตกใหม่นะ เดี๋ยวๆนะ พ่อใหญ่หนวดหรือพ่อน้องไอติมมาพอดีเลย เดี๋ยวจะแม่น้องไอติมจะถามดูเนาะ ใบแดดมันเผาพี่น้อง อ้าว สบายดีพ่อใหญ่หนวดหรือพ่อน้องไอติม
สวัสดีครับ
อ้าวไหว้พระเถอะ
เอาว่าแม่นคนบ่เนี่ย
<laughs> คราวนี้
มาทำอะไรอ่ะ
ก็มาถามดูว่าเห็น FC เขาบอกว่าเขาอยากรู้การแตกอ่อนของใบมังคุดน่ะ
เอามามันอย่ายืนตากแดดดิครับ กะที่ถามผม
ไปดูเพื่อนๆ
นี่เห็นไหมครับ มังคุดรุ่นนี้ใบรุ่นนี้เขาแตกใบอ่อนมาช่วงประมาณสัก เดือนกลางเดือนสิงหานะครับกลางเดือนสิงหาคมแต่ก็ใบไม่สวยหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงฉีดแต่เราฉีดไม่ทันก็ถูกหนอนกัดกินงองแหว่งไปหมดเลยครับพี่น้อง แต่ถ้ามังคุดออกมาเดือนสิงหาคมนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ทำไมต้องบอกคำว่าสุดยอด เรานับไปเดือนนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกามันจะครบถึงเดือนพฤศจิกานี้เขาจะครบ4เดือนมังคุดที่จะออกดอกได้ต้องมีใบแก่4เดือนถึง5เดือนนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเดือนพฤศจิกาพอดีใช่ไหมล่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกา ถ้ามีลมหนาวเข้ามานะถ้ามีลมหนาวเข้ามาโอกาสที่เขาจะออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกาแต่สวนของเรานี่นะสวนของพ่อน้องไอติมหรือของแม่น้องไอติมนี่แหละ มันมีสถิติไว้อยู่ว่ารุ่นแรกๆเลยเขาออกวันที่25พฤศจิกานะครับ มาดูรุ่นนี้นะพา
เราก็มาดูอีกจุดหนึ่งทุกคน
แม่น้องไอติมครับ ไอใบรุ่นนี้ เราฉีดยากระตุ้นทางใบให้เขาตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่10สิงหานะที่10สิงหาเขาก็แตกใบอ่อนออกมาแล้วต้องบอกตามตรงนะครับว่าปีนี้นะใบมังคุดของเรา แตกใบอ่อนน้อยมากมังคุดของเรามีทั้งหมด700กว่าต้นแต่มังคุดของเราแตกใบอ่อนมาแค่ ไม่ถึงครึ่งครับ ไม่ถึง350ต้น แต่ ถ้าออกใบอ่อนมารุ่นนี้เรากะ ว่าจะไปเอาทุเรียนโอ้ยไม่ใช่ดิ ไปเอามังคุดรุ่นแรกๆก็ว่าได้เอาทีนี้จะพามาดูไอ้มังคุดที่ใบเขาแก่ๆนะเอาตามมา
พาเดินดูเนาะ ที่ช่องที่เดินอยู่เนี่ย ก็มีแตกอ่อน และก็ไม่แตกอ่อนมีปนกันไป
นี่ต้นนี้ สมมุติต้นนี้นี่ใบเขาจะเริ่มแก่แล้วใช่ไหมล่ะ ต้นนี้ใบเขาจะเริ่มแก่เราจะเอารุ่นแรกๆนะแต่ ต้นนี้เขายังไม่แตกใบอ่อนมาเลยครับพี่น้องครับ เราก็กระตุ้นให้เขาอีกเดือนกันยานี้แหละ เราจะกระตุ้นเดือนกันยานะว่าเขาจะแตกเดือนกันยาไหมแตกใบอ่อนเดือนกันยาไหมแต่นะครับพี่น้องมันมีแต่ว่าถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนเดือนกันยานะครับถ้าเดือนกันยานี้ไม่แตกใบอ่อนมาเลยถึงเดือนตุลาคมท่านไม่ต้องไปทำอะไรนะครับท่านไม่ต้องไป ใส่ปุ๋ย ไม่ต้องไปฉีดยาทางใบเพื่อกระตุ้นให้เขานะครับเพราะถ้าเขาไปแตกใบอ่อนเดือนกันไม่ใช่ดิเดือนตุลาทีนี้ท่านเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยท่านนับเดือนนะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา ตุลาพฤศจิกาธันวามกราโอ้โหพี่น้องครับ เขาจะไปออกดอกช่วงเดือนเกือบเดือนกุมภานะพี่น้องถึงเวลานั้นก็โอ้โหเหลือกิโล20 บาทพอดีเราจะทำยังไงก็ได้ให้มังคุดที่เขา ให้เขา ออกดอกมารุ่นแรกๆช่วงเดือนพฤศจิกาเพื่อเราจะเอารุ่นแรกๆเพราะเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเราก็ไปเก็บผลผลิตช่วงเดือนมีนาช่วงนั้นก็ว่าได้กิโล200อยู่นะครับพี่น้องแต่ถามว่ามันจะได้หมดเลยไหมไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะมังคุดของเรานี้มีอยู่3สถานะใบนะครับพี่น้องใบแรกเลยคือเขาแตกใบอ่อนมาเดือน สิงหาคม แล้วทีนี้ ไอ้ใบที่สองนี้เขายังไม่ยอมแตกใบอ่อนมาเลย แล้วทีนี้ไอ้ใบที่สามนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแตกเดือนกันยาหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับแต่ถึงตอนนั้นก็บอกว่าช่วงที่เราจะเอาดอกเขานี้มันจะมีอยู่3สถานะใบนะครับพี่น้อง สมมติ คำว่า3สถานะใบนี้ถึงตอนนั้นมันถึงจะแยกแยะออกถูกนะครับเอาเดินตามมานี่ครับ เอาครับ สำหรับสวน มังคุดที่สวนนี้บอกตามตรงปีนี้ ในเดือนสิงหาคมนะครับออกใบถือว่าน้อยมากน้อยกว่าปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนสิงหาคมของเรานี้ออกมา ทั้งหมด700กว่าต้นนี้ออกมามัน500กว่าต้นแต่ปีนี้ของเราออกมาไม่ถึงครึ่งแต่เราก็ ไอ้ที่เขาออกมาเดือนสิงหานี้ แล้วก็ไอ้ที่ยังไม่ออกมานี้เราจะทำการกระตุ้นใบเขาอีกหนึ่งครั้งในเดือนกันยานะครับพี่น้องถ้าเขาไม่ออกมาเดือนกันยาเราก็ถึงเดือนตุลาเราก็ไม่ทำอะไรเลยเดือนตุลานี้เราจะไม่ทำอะไรเลยเราจะอยู่นิ่งๆนะพี่น้องครับ ก็เป็นเช่นนี้แหละครับ ก็ช่วงนี้มังคุดเขาก็กำลัง บางต้นก็กำลังเพิ่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำไมปากนกแก้วปะไปดูกันเลย
เป็นปากลูกแก้วมา ก็ให้มาดูแค่ใบเฉยๆในเดือนสิงหาครับพี่น้องครับแต่ทีนี้ไอ้ที่ไฮไลท์ของเขาจะอยู่ในเดือนพฤศจิกาแค่นั้นแหละครับพี่น้องไอ้คำว่าเดือนพฤศจิกานี้คือว่า บางต้นนี้เขาจะให้ดอกเราหรือบางต้นเขาจะให้ใบของเรามานั่นแหละครับไอ้เดือนพฤศจิกานั่นแหละไอ้ตัววัดดวงกันเลยนะครับพี่น้อง
ที่เลยพ่อแม่พี่น้องมานี่กะ แม่น้องไอติมก็พามาสำรวจเนาะพามา หาความรู้เกี่ยวกับมังคุดแล้ว ก็เหมือนพ่อน้องไอติมเขาบอกนั่นแหละ ก็มันจะมีไฮไลท์สำคัญ ว่าพอมังคุดเรามันมีแตกอ่อนไม่พร้อมกันนะทุกคน นี่แหละค่ะ บางต้นก็แตกบางต้นก็ ยังไม่แตกบางต้นก็กำลังออกบางต้นก็แก่อะ มันมาแล้วทุกคน
ว้าวใจเบิด
ตกใจมีการตกใจเมียบ่เมียขี้ไล่เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปพี่น้องอยากจะรู้เกี่ยวกับมังคุดทุเรียนก็นี่แหละมิ้นเข้ามาบอกได้สิ่งไหนที่เรามีความรู้นิดๆหน่อยแล้วก็แบ่งปันกันไปเนาะเผื่อเอาไปปรับใช้ ให้ พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีมีเงินใช้ค่ะสบายดีพอไงนวด <laughs> เอาอย่าข้ามโฆษณา